โอเค วันนี้เราจะ ผ่าทุเรียนนะครับ <laughs> เป็นทุเรียน พันหมอนทองนะ แต่ว่าตั้งสมญานามให้ว่าทุเรียนถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
เอาไม่ว่าจะค้ำลูก
เพราะว่าที่ปลูกเนี่ยอยู่ใกล้ๆถ้ำหลวงนะครับ กำลังผ่าแล้วสุก ลูกนี้เป็นทุเรียนที่ปลูกได้ปลูก5 ปี 6 ปี
6-7 ปี
6-7 ปีใช่ไหม เนี่ย ตัด จริงๆต้นนี้ติด2ลูกแต่ว่าลูกหนึ่ง ร่วงไปแล้ว แล้วก็ ทานไปแล้วนะ <laughs> แม่ว่าอร่อยมากลูกแรก <laughs> แม่ไม่ได้ทานแม่ไม่ทานทุเรียนแม่ว่าเหม็นนะครับ
กินโลกก็กินน้ำเนื้อทุกอย่าง
หน่วยแรก มากได้กินน้ำข้าวเจ้าบ้าง
เมื่อว่างหัน
ไม่ได้กินมา
เมื่อพากังเว้นเอาไปหน้าเอาไปหน้าไปหัน
น่าว่า
เอาไปหน้าไปเฮ็ดเถียงเมืองตายคิดก็พอซื้อกินแล้วก็
อ๋อ
ลุงกินแก้หนึ่งด้วยนี่ละพายนี่ละ
หลังมาว่านหวานนะ
ไม่ว่าไงเลย
อันนี้เป็นลูกที่2นะครับอันนี้ก็สุกแล้วกลิ่นหอมมากเลย
นี่คือแกนไงแบบนี้
นะครับ ระวังหนามมันคมมาก ยังเหลือบนต้นอีก2ลูกแต่ยังไม่แก่เต็มที่ แต่ก็ เก็บได้แล้วแหละแต่ว่ามันต้องเก็บไว้นานหน่อยหมายถึงตัด จะเอาต้องเอามาบ่มไว้หลายวันถึงจะสุกแต่ว่าลูกนี้สุกแล้วนะครับ สุกแล้ว เอาเมกจานใส่แล้วเมกจานใดวะ
มีจานหนึ่งมีจานหนึ่งจานในล่างไปให้มันล่าง
จานในบ้านล่าง
เออมาล่างไปล่าง มีจักอันนับเบิ้ง
แล้วเอาไปให้ปูด ได้จะคู่ โอ้โหกลิ่น
เลี้ยงบ้าน อย่างนี้
ต้องใส่นุ่มเลยอ่ะ
มันก็บ่เลี้ยงเลย
เป็นทุเรียน ปีแรก ใส่จานเลยนะ โอ้โหกลิ่นหอมอบอวล
เลี้ยงกัน
ภูสวย ภูสวยมาก
เปียกมันหนาเนาะ
นะ
โอ้ยงามตรง
ภูใหญ่ ภูขนาดนี้ถ้าเขาขายเนี่ยก็โอ้โห เขาแกะขายตามตลาดสดเนี่ยขนาดนี้ เกือบ100 บาทนะเนี่ย โอ้ เมกเอาแนวแบ่งไปให้ตาได้กินก่อนจักหน่อย ตาละทานข้าวแลง
ที่จานล่างลูกจานแดงๆล่างออกในน้ำ ที่จานนี่แล้ว ยังนั้นจะไม่กินนี่หลายแล้วกินหลายได้ลุง
ฮะ
ยังกินหลายเป็นเบาหวานกินจังน้อย
กินหลายก็เบาหวาน คนเป็นเบาหวานต้องระวัง เพราะทุเรียนเป็นผลไม้ที่ น้ำตาลเยอะ
ให้พอจักไม่หน่อยนึง มันก็แมงก็ต้องไว้เท่าไหร่กับเขาต้องกินไป
อ๋อนี่อันนี้ภูนี้มีหนึ่งเม็ด
เอาให้เด็กๆจานลูกจับใจ
1 เม็ด
แล้วขายราคาจักบาทลุงทำ
โอ้คุมื้อนี่มันกิโลละ150 60นะแม่ หมอนทอง
เรื่องปีนี้ราคาดีบ่
ราคาดี
เขาวางสิแรกเขา ว่าทุเรียนน่าจะ ขยับราคาขึ้นบ่แม่นราคาสิตกราคาขึ้นดีๆแล้วเขาว่าบ่แม่นสิหลายขึ้นสิลงได้บ่แม่นเด้ทุเรียนราคาดีไปเรื่อยเขาว่า
ราคาขึ้น แต่ก็สิมีราคา
เขาสิปลูกได้
120ก็มีอยู่แต่บ่แซ่บ
ยังมันขายนุ่งกัดขาเนี่ย
มันทุเรียนเขาเรียกว่าทุเรียน
นี่ มีหลายอย่างบ่
เออ
ไม่ยุ่งกัด มีหมากบ่ทำไม่ไม่ว่าอันนี้
เมกเอาในมันไปปลูกบ่
โอ้ยไม่ข้ามปลูกว่าไร่ดอกไอ้ก็ต้นก็พ่อละแค่นั้นต้นนี้มันเลยกินกับพ่อ
แต่กี้อยากปลูกทุเรียนต้อง เอาในมันไปเพาะ
กล้าเบิ้งข้างก้อนนี่กล้าแล้วงอกแล้วแบบ ไม่เริ่มหดน้ำเหี่ยวลงเลยงอกเหงาไปเลย ไม่นานๆก็มี
อ๋อนี่ ภู
โอ้
เล็กๆนะ
ตัวในบ่ใครสมบูรณ์เนาะ บ่สิตัวบ่ตัวในปะ
มันก็มีผู้อ้วนผู้ผอม
เด้
ลูกนี้น่าจะประมาณ2.5 กิโล
150บ่
โลละ 150ทั้งลูกนี่ก็
300 ก็300ก็สิ
300อ่ะ300ขึ้น
แม่เพิ่นซื้อแล้วมีบัวปีกาย500นั่น แต่ให้แต่ก่อนคือบ่ได้อีบัวมันมีเพียงแค่นี้มาขายแม่มันยังรักแล้วก็ซื้อ อยู่ได้หน่วย มันเขามาบ้านมันสิก็ บ่ค่อยซื้อหรอกมันแพงหลายก็ซื้อหลายแม่ว่าซื้ออื่นมากินน้ำสิก็ซื้ออยู่บ่ซื้อหลาย
โอ้โหภูนี้โตภูนี้สวย
มันก็ว่าเฮาไว้จังซี่เฮาว่าผ้านี่มันสิแล้วบ่ก็ทำนี่
นาน นุ่มบ่มัก
ฮะ
เออกำลังนุ่มพอดีบ่แล้วมากกำลัง นั่น
เอากินกันทุเรียนนี่ปลามันเปียกมัน
ให้ตาอัน
ไปเลี้ยงไปตาได้ไม่ใหญ่ไหล
ฮะ
ไม่ใหญ่น้อยยังว่าในพอดี
เอาน้อยๆบ่
เออลานเดียวอ่ะน่ะเพิ่นกินเบิดอีหลีแท้นั่นละพ่อเพิ่นกินเขาแล้วไปเพิ่นกินบ้าง
ไง จะกินหน่อยแท้ เอามี
มีเอาไปลูก
ให้ตา
เพิ่นกินดีปานสิตายแล้วว่าเป็นตา
ขอชิมก่อนขอชิมก่อน
เออเดี๋ยวมาไปกินก็ กินเลย
ชิมก่อน รสชาติเป็นไง
เจ้าก็มักอยู่สิเจ้าก็มักอยู่บ่
มากแล้วนะ
ก็สิแซ่บอยู่ติกระพุ้งกระแพงก็ดอก กินดีเบิดก็มีกระแห้งมากหลาย
ขอชิมก่อนนะครับ ขอชิมก่อน